ดีทุกคน สวัสดีนะครับ วันนี้ผมนะครับพอดีวันนั้น เลื่อนที่ TikTok แล้วไปเจอนะครับ ไปเจออะไร ไปเจอเก้าอี้แคมปิ้งในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ บาท จาก Lazada นะครับไม่ใช่จาก TikTok เนาะจาก TikTok สี่ร้อยสี่สิบ บาท เรามาแกะพร้อมๆกัน นะครับ โอเคครับหลังจาก ที่แกะออกมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ จะสูงพอสมควรเลยนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวเรา อันแพ็คเลยนะครับ มันจะใส่เข้ามาในซองแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะกางง่ายมาก โอเคนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทนะคุณ คือถ้าเมื่อก่อนอ่ะถ้าขนาดเนี้ยราคา เจ็ดแปดร้อย เลยนะแพงมากนะครับเมื่อก่อน เนื้อผ้านะครับเนื้อผ้าคือหนามาก หนาเลยนะครับตัวเหล็กเองตัวเก้าอี้มีความหนักนะครับมีความหนักแข็งแรงนะครับให้ดูด้านข้างก่อนเลยนะครับนี่ นะดูด้านข้างนะด้านข้างจะเป็น ที่วางแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นที่วางแก้วแบบนี้นะ แล้วก็มีป้าย เตือนนะครับก็ maximum load ของเขา รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม อันนี้ผมเก็บก่อนนะครับ แล้วก็พับได้แบบนี้ด้วยนะ อันนี้โอเคถือว่าชอบนะครับเอาไว้วางแก้ววางอะไรได้เนาะ พับขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็มีที่เขาเรียกที่พักพักแขนนะครับ ใช้ได้นะฮะ ดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็โอเคนะครับตรงนี้ แข็งแรงนะทุกคนคือผ้ามันหนามาก แล้วมันจะรับน้ำหนักตรงนี้นะครับ เหล็กเป็นท่อท่อกลมนะครับเป็นท่อเหล็กอ่าไม่ไม่ไม่เชิงไม่เชิงว่ากลม นะฮะแต่ว่าเป็น เราไงอ่ะก็ไม่ไม่ไม่กลมสักทีเดียวนะครับ ตรงนี้ ข้างหน้านะครับ อันนี้ผมต้อง อรีบรีวิว นะครับเพราะว่าจะอยากจะแกะเต็มทนละนะครับ ตรงนี้เป็นที่เอาไว้วางเอาไว้ใส่ ของต่างๆได้นะครับ สามารถแกะออกได้นะครับมีมีตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูก่อน หลังจากที่ผมลองนั่งแล้วโอ้โหนั่งสบายมากกว้างมากครับพี่น้อง ดีมากเลยก็สนใจก็ไปซื้อที่ Tik tok แล้วกัน สี่ร้อยสี่สิบ บาท ไม่มีค่าส่งนะจ๊ะ แค่นี้